สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม The Jungle Boy Channel นะครับทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ผมมีน้องพบนะครับมาร่วมถ่ายคลิปกับผมนะครับตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปจับปลาด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับผมก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้ไผ่กันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around.
ตอนนี้นะครับเราสองคนก็มาอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรียกเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านนะครับ ก็เดินไป ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดต้นไผ่สัก หนึ่งลำนะครับมาทำ อุปกรณ์นะครับในการดักปลาสำหรับวันนี้นะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องพบนะครับก็มาถึง ต้นไผ่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องพบนะครับไปตัดต้นไผ่สักหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มาเราจะมาทำอุปกรณ์นะครับ ไปน้องพบจัดไปหนึ่งลำ โอ้โหกิ่งไม้ตก ระวังหัวนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องพบก็ได้ ไม้ไผ่มาแล้วครับหนึ่งลำนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ อ่างเก็บน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอุปกรณ์กันนะครับทุกคน ก็ อุปกรณ์ก็ของเราที่จะประกอบ นะครับก็จะมีถุงพลาสติกนะครับ มี ยางวงนะครับหรือว่าหนังยางนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่อ่างเก็บน้ำเลยนะครับ เราสองคนก็กลับมาถึงอ่างเก็บน้ำนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลานะครับ เราตอนนี้นะครับทุกคนฝนก็ตกแล้วเห็นไหมข้างหลังผม ฝนตกไปปล่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอุปกรณ์กันดีกว่าครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมากไปกว่านี้นะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับอุปกรณ์ผมก็ได้แล้วนะครับ2อันนะครับผม ก็วิธี ทำก็อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ เว้นนะครับเว้นตัดประมาณ จากข้อนะครับขึ้นมาประมาณ10เซนถึง15เซนนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเว้นช่อง นะครับเจาะรูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่ปลาซิวนะครับเข้าไปนี่ครับข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาถุงนะครับ เอาถุงมาครอบไว้นะครับแล้วก็เอายางรัดนะครับมารัดไว้ให้แน่นนะครับทุกคน ตรงข้างล่าง ด้านล่างนะครับฝั่งนี้เราก็จะถักให้มันแหลมๆอย่างนี้นะครับทุกคนเพื่อที่จะไปปักนะครับปักในน้ำปักข้างตลิ่งนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านในตรงนี้ผมจะวางเหยื่อไว้นะครับเหยื่อก็เราจะใช้เป็น กะปินะครับคลุกกับข้าวสุกนะครับผมก็ได้นะครับแต่ว่าของผมวันนี้ผมจะใช้เป็นรำข้าวนะครับเพราะว่าผมมีรำเหลืออยู่ที่บ้านนะครับ นั่นแหละครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนง่ายๆนะครับไม้ไผ่นะครับใช้ได้ทุกชนิดนะครับไม้ไผ่ประเภทไหนก็ใช้ได้นะครับชนิดไหนก็ใช้ได้นะครับทุกคนก็แต่ว่าถ้าจะให้ดีหน่อยก็ต้องใช้ที่แบบมีความบางนิดหน่อยนะครับแต่ของผมนี่มันหนาเกินไปทุกคน มันหนามากเลยนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวไปทำต่อกันเลยดีกว่า แล้วผมก็จะเอาถุงนะครับ นี่มาครอบไว้ ตรงนี้ทุกคน แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้แล้วก็เอายางวงนะครับ มารัดให้แน่นอีกทีนะครับ ยางวงไปไหนหมดเนี่ย ว่าไงน้อง ของหน้าพี่มีปัญหาอะไรเปล่ามานั่งนี่ข้างๆนี่มานั่งข้างพี่นี่แล้ว มาดิ เยี่ยมทุกคนยางวงนะครับ สอดเข้าไปสอดเข้าไป รัดให้แน่น นี่ก็จะเป็นที่ดักปลาซิวนะครับผม ปลาซิวจิกดิวยิว ประมาณนี้นะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง สำหรับถุงนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับชอบขนาดเล็กก็ใส่เล็กนะครับชอบใหญ่ก็ใส่ใหญ่ ว่า
มาเจอเลยครับ ทำไม
ยิ่งฝนตกเงี้ยทุกคนปลามันออกมาเยอะนะฝนตกบ่อยๆ ไม่เล็กเลยเหรอ ไม่เล็กหรอกพอดีเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ โอเคทุกคนไปดีกว่าครับเดี๋ยวพร้อมแล้วอุปกรณ์เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดักปลากันดีกว่า ตามผมมาเลยครับ นี่บรรยากาศหลังฝนตกนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทุกคน ชุ่มฉ่ำนะครับ <coughs> ว่าลำเข้าไปไหนอะ ลำเข้าอยู่ไหนประมาณนี้ นี่ครับทุกคนฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับจะเป็น ตะเข็บชายแดนนะครับระหว่างไทยพม่านะทุกคน ข้ามไปฝั่งภูเขาลูกนี้นะครับจะข้ามไปฝั่งพม่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลำข้าวนะครับมาผสมกับน้ำก่อนนะทุกคน เพื่อที่มันจะเกาะตัวนะครับ ใช้นิดเดียวพอแล้วมั้ง เพราะว่ามันมีแค่2กระบอกเอง เนาะ คิดว่าได้ไหม คิดว่าได้ไหม
Iya.
ฮะ
Tunggu dulu.
ยังไม่รู้เลย ไม่ได้ได้ไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นเอานะครับ ไอ้กระทิงมาหาพี่นี่เรามาอยู่ข้างๆกูนี่มา เร็ว ใช้นิดเดียวพอละเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ อย่างอื่น ตรงนี้น่าจะ ปักไม่ได้นะเพราะมันมีแต่หินว่ะ จะไปหาปักแถวนู้นน่ะ นี่ทุกคนครับ ลำข้าวผมได้ละ เนี่ยผมก็ปั้นรำข้าวแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ผสมน้ำแล้วก็ปั้นแล้วก็ รำข้าวมาใส่ตรงนี้ทุกคน นี่ เอาไว้เป็นเหยื่อนะครับ เพื่อที่ให้ปลานะครับมาตอดนะครับแล้วก็อาหารก็ จะเข้าไปข้างในนะเข้าไปข้างในแล้วปลามันก็จะตามขึ้นไป นี่ผมเอาไว้นี่ วางไว้ตรงนี้ ดันไว้ให้แน่นเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา ที่ปักดีกว่านะครับผมว่า ตรงที่มันมีหญ้าตรงนู้นนะตรงที่มันมีน้ำไหลลงมาผมน่าจะมีปลาซิวเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ตรงท้ายอ่างเก็บน้ำดีกว่า ตรงนี้ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันเลยน้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน โอ้โหมีแต่น้ำวะ ไปทางไหนได้บ้างวะเดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่า ไปขึ้นข้างบนดีกว่า น้ำเยอะตรงนี้ ฮะ อะไรนะ
กี่เบกี่ไปได้มา
บางไม้ เนี่ยครับทุกคนข้างหน้าผมก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ครับขอไว้นมัสการวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าคนที่นี่ ส่วนมากจะนับถือคริสต์กันนะครับทุกคน ไปไหนดำเฮ้ยมานี่ก่อนดิ มานี่ก่อนดิ ทุกคนครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาปักตรงนี้นะครับบริเวณเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำมันท่วมหมดแล้วทุกคน
เอาเงี้ยไปใช้บะ
ตอนแรกมัน ทุกคนมี ทุกคนเห็นไหมปลามันกระโดดอะฝั่งนู้นอะตรงน้ำเชี่ยวมันมีน่ะใส่ลำธารไหลลงมาตรงเนี้ย เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า
ผมก็เลยไม่อยากจะพ้นมากครับ
โอเคทุกคนผมคิดว่าผมจะปักแถวนี้แหละนะครับ แต่นั้นมันมี พวก ต้นหญ้าด้วย ปักตรงนี้แหละ เดี๋ยว ผมมาดูอีกทีพรุ่งนี้นะมาดูพรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้โหใจเกลือ มา เดี๋ยวแบกว่าจะ
มันต้อง
ร้อยเลยมั้ย
ปักลึกขนาดไหนวะ มันปักไม่ลงอะดิ ดินมันแข็งมากเลยปักไม่ลงเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปหาที่แบบ ปักง่ายๆดีกว่า ปักตรงนี้ เดี๋ยวเราไปปัก ตรงนี้เดี๋ยว ต้องมาดูอีกทีตอนเย็น โอเคทุกคนตอนนี้ก็ปักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเย็นนะครับ ไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้เช้าแหละทุกคน โอเคสวัสดีเช้าวันที่2นะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม the Jungle Boy แล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูปลานะครับ ที่ผมได้ ดักไว้เมื่อวานนะครับ ก็เช้าวันใหม่ก็ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ทุกคน ก็ผมก็เพิ่งตื่นนอนนะครับเมื่อคืนนอนไปตี 2นะครับ ก็โอ้โหอาการแย่เหมือนกันทุกคนผมนี่กระเซาะกระเซิงมากเลยครับนี่ก็เพิ่งตื่นเดี๋ยว เราไปดูปลาที่เราดักไว้เมื่อวานดีกว่านะไป let's go yo yo เร็ว ทักทายเพื่อนๆ เพื่อนๆของไอเดน เพื่อนอาจารย์เด่นนะครับ คุณผู้ชมคิดว่ามันได้ไหมครับที่ผมดักไว้เมื่อวาน ผมคิดว่ามันน่าจะได้นะไม่มากก็น้อยแหละทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ ตากูนะครับอ่ะ มั่วเนาะตากูนะครับอ่ะโอ้
What the fuck?
มีคนมาหาปลาด้วยครับทุกคน อยู่ฝั่งนู้น โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันได้ไหม โอ้โหน้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็นจุงเบย อากาศยามเช้าโอ้โหมันหลุดด้วยอ่ะ Yo yo what's up วัยรุ่นอเมริกาครับผมนี่ครับได้ปลาซิว หลายตัวเลย ผมน่าจะมาดูเมื่อวานนะตอนเย็นโอ้โหบางตัวก็ตายไปแล้วทุกคน น่าจะมาดูเมื่อวานเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งนะครับว่าได้ไหม เอาวางไว้นี่ก่อน โอ้ลำเข้าไปเต็มเลยวะ วันนี้ได้น้อยครับ วันนี้ได้น้อยกว่า โอ้ย อันนี้ได้น้อยวะ อันนี้ได้ไม่กี่ตัว เพราะมันต้องใช้ถุงแบบนี้ นี่ได้น้อยทุกคน เห็นปะ เห็นไหมเห็นปลาไหม เดี๋ยวเรากลับไป ตรงนู้นดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนก็สรุปนะครับผลสรุปก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับใช้ได้ผลนะครับ ก็ที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับนี่ก็ IQ 2,000 นะครับทุกคนถ้าไม่ใช่ 2,000 นี่ทำไม่ได้นะครับระดับอัจฉริยะนะครับทุกคนนี่ครับก็ปลาที่ได้นะครับ ถ้าผมมาดูตอนเย็นผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะนี่มันมีตายไปบ้างนะครับบางตัวนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็ถ้าผมดักเยอะกว่านี้ผมคิดว่ามันได้แน่นอนได้เยอะอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ